เราบังคับหัวใจใครไม่ได้หรอกครับ เมื่อคนมันจะไป เมื่อคนมันไม่มีใจแล้วอะคือจะไปเปลี่ยนแปลงให้เขามารักเราเหมือนเดิมอะคงทำไม่ได้หรอก เวลามันเปลี่ยนไป อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลง แล้วเราก็ต้องทำใจว่าตอนนี้ เขาไม่ใช่คนเดิมที่เราเจอในวันแรกแล้ว คือถ้าเขาคิดว่าสิ่งที่เขาเลือกมันดีกับเขาแล้ว ก็ปล่อยเขาไปเถอะ ชีวิตของเขาอะเนาะ เราจะไปมีสิทธิ์อะไรวะ เราก็ต้องทำใจว่าความสุขของเขา มันไม่ได้เกิดขึ้นจากเราแล้ว เขาคงเจออะไรที่มีความสุข
ถึงฉัน
มากกว่ากันที่ได้อยู่กับเรา ปล่อยเขาไปเถอะ
เธอ
ให้เขาทำตามหัวใจของเขา แต่จำไว้อย่างนะ ถ้าเธอเลือกจะไปแล้ว แต่วันหนึ่งเธออยากกลับมา
และตอน
เราคงเป็นคนเดิมของเธอไม่ได้แล้วนะ
ฉันก็คิดได้
โชคดี
ทำตามหัวใจ ว่าฉันไม่ต้องการ และตอนนี้คงไม่มีแล้วโอกาสที่ให้เธอ ไปจากฉันได้แล้ว มันไม่เหลือเวลา ให้แก้ไข สิ่งที่เธอทำตอกย้ำให้จำ ว่ามันเจ็บแค่ไหน ให้เพลงนี้เพลงสุดท้าย ไป จากฉันให้ไว คนใจร้ายเธอต้องยอมปล่อย อย่ารั้งฉัน สิ่งที่ตัวเธอกระทำในวันนี้